ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าดวงการงานนะครับผมก็คือพุ่งแรงดีมากๆนะครับ มีดวงของนารีอุปถัมภ์เข้ามาสูงมากๆเลยนะครับ ในเดือนนี้ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยให้ทำอะไรกับผู้หญิงเอาไว้นะครับผมผู้หญิงเนี่ยจะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้กับชาวราศีกันย์แต่นะครับผมพยายามหลีกเลี่ยง
อืม
สวัสดีครับพบกับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์และวันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคม คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับถ้าพร้อมแล้วก็เราไปรับชมคำทำนายกันเลยครับ เดี๋ยวสิดวงการงานกันก่อน
อืม
สุขภาพโชคลาภโอเค
อืม
การงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับในเดือนนี้ ดูจากดวงโดยรวมๆแล้วในเดือนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์นะครับผมเด่นในเรื่องของงาน เด่นในเรื่องของเงินนะครับผมจริงๆสุขภาพก็เด่นเช่นกันนะครับไม่ถือว่าไม่แย่เลย
อืม ค่ะ
ดวงเสี่ยงโชค ก็ดีอีกต่างหาก
อืม
โหเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์เนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าอู้ฟู่นะครับผม
อู้ฟู่เลยเหรอคะ
อู้ฟู่เลยนะครับในเดือนนี้
โอ้ อืม
ดวงความรักก็ถือว่าโอเคแต่ก็
ค่ะ
ยังไม่ได้แบบเด่นมากขนาดนั้นนะครับในเรื่องของการงานนะครับผมเจาะเข้าไปแล้วมีอันดับแรกเลยคือมีดวงนารีอุปถัมภ์เข้ามา
อืม อืม
โหแบบแรงมากนะครับผม
ใช่ค่ะ
ในเดือนนี้เนี่ยถ้าหากว่าทำอะไรก็ตามนะครับที่ทำกับผู้หญิง หรือว่ามีการทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงลูกค้าที่เป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากๆหรือจะขายของขายอะไรก็ตามเกี่ยวกับให้กับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงแบบนี้โอ้โหอู้ฟู่สุดๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
รับรองว่าเงินเนี่ยไหลเป็นแบบโหเป็นสายน้ำเลย
จริงเพราะไพ่คือหญิงล้วนเลยนะคะ3ใบการงานเนี่ยอืม
ใช่ใช่ครับผม ในเดือนนี้เรียกว่าเป็นเดือนที่นารีอุปถัมภ์ขั้นสุดของชาวราศีกันย์นะครับผมแต่ก็จะมีเรื่องผู้หญิงเนี่ยอุปถัมภ์เพศหญิงอุปถัมภ์ดีมากแต่ว่าที่จะไม่ถูกกับราศีกันย์ในเดือนนี้ก็จะเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เพศชายจะไม่ถูกกับราศีกันย์ทำงานกับผู้ชายจะติดขัดจะต้องมีปากมีเสียงจะต้องมีคนที่จะคอยหักห้ามหรือว่าคอยขัดขวางก็จะเป็นผู้ชายเนี่ยแหละครับ
อืม
ฉะนั้นชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับพยายามโฟกัสอะไรก็ตามที่เป็นผู้หญิงเข้าไว้เข้าหาผู้หญิงเข้าไว้นะครับก็จะทำให้งานลุล่วงได้ดี
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำมาค้าขายประสบความสำเร็จนะครับต่อมาในเรื่องของการเงินจะมีคนที่มีอำนาจเป็นใหญ่เป็นโตเข้ามาช่วย support เราในเรื่องของการเงินนะครับ ทำให้อาจจะให้เงินทุนให้เงินก้อนเป็นนายทุนหรือว่าจะเป็นจริงๆแล้วจะเป็นในเรื่องของ การกู้เงินกับธนาคารแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
อืม
ใครที่อยากจะกู้เงินอยากจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถในเดือนนี้ก็ถือว่าทำได้ นะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่
ค่ะ
ชาวราศีกันย์เนี่ยจะได้เงินก้อนใหญ่มาในเดือนนี้ด้วยนะครับ
อืม
ใครที่จะไปกู้เงินไปอะไรอ่ะในเดือนนี้น่าจะได้มักจะได้
มีเกณฑ์ที่จะผ่านสูงค่ะอืม
มีเกณฑ์จะผ่านสูงมากๆเลยครับฉะนั้นก็ลองดูครับผมเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวราศีกันย์มีเกณฑ์ได้ออกบ้านได้ซื้อบ้านซื้อรถกันนี่แหละก็เดือนนี้
อืม
นะครับต่อมาในเรื่องของดวงความรักคนโสดดวงความรักคนโสดก็จะได้พบเจอกับคนที่อยู่แดนไกลต่างถิ่นต่างแดนไปจนถึงชาวต่างชาตินะครับผมเข้ามา
ค่ะ อืม
support ในเรื่องของการเงินของเราได้
อืม
นะครับแล้วก็ไปจนถึงคนที่มีอายุจะมากไปเลยนะครับผมแบบนี้ ถ้าในเดือนนี้นะได้เจอคนแบบนี้ลองคุยดูก็โอกาสที่เขาจะ support เรา
สู
ให้เงินจากความให้เงินมา
ง พิศวาสเสน่หา
พิศวาสเสน่หาพวกนี้นะครับผมให้มาก่อนเลยยังไม่ต้องเป็นแฟนแต่ก็ให้มาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโชว์พาวซะหน่อย
อืม ค่ะ เอ็นดูเลยค่ะถ้าเขาอายุเยอะกว่าเขาอาจจะเอ็นดูเราอ้อ
ใช่ประมาณนี้นะครับผมต่อมาครับผมดวงความรักคนมีคู่คนที่มีคู่นะครับในเดือนนี้เนี่ยเขาไพ่บอกว่าจะมีอาการเหงาๆหน่อยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแฟนเราจะค่อนข้างผิดคำพูดกับเรา
อืม
พอสมควรเลยนะครับ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับนัดแล้วแต่ทำไม ไม่มาตามนัดเหมือนกับว่า
ค่ะ
จะไปเที่ยวกันก็ไม่ได้ไปสุดท้ายแบบว่าก็ผิดคำพูดติดงานอะไรแบบนี้นะครับผม
อ้อ
หรือว่า มีจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้เราแต่สุดท้ายก็ไม่ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าเดือนนี้จะพึ่งพาแฟนไม่ค่อยได้
อืม ค่ะ
เป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์ต้องพึ่งพาตัวเอง
อืม
นะครับทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเองถ้าไปหวังพึ่งพาแฟนนะรับรองว่าโอ้ไม่ถูกใจหรอกครับ
เห็นไหม
จะผิดหวังส่วนใหญ่จะผิดหวังกัน
จริงเพราะฉะนั้นนะคะช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะ
ครับผม
<chuckles>
ต่อมาครับก็จะเป็นดวงสุขภาพในเดือนนี้สุขภาพในเดือนนี้จริงๆเขาก็บอกว่าไพ่ก็บอกว่าคนที่มีอาการเจ็บป่วยเรื่องสุขภาพก็จะมีอาการดีขึ้น
ค่ะ อืม
จากอาการที่แบบเหมือนกับเป็นมานานแล้วนะครับผมก็จะดีขึ้นแต่ว่า ในเดือนนี้ก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายไปกับสุขภาพเช่นกันนะเข้าออกโรงพยาบาลแบบนี้ต้องมีบ้างนะครับสำหรับชาวราศีกันย์แต่ว่า
ค่ะ
เวลาเข้าโรงพยาบาลแล้วในเดือนนี้ มักจะได้สุขภาพที่ดีขึ้นกลับมา
อืมจ่ายเงินซื้อสุขภาพ
ปกติ บางคนไปแล้ว ไม่หายเรื้อรังอะไรอย่างนี้ต้องไปหลายรอบแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ถ้าชาวราศีกันย์แบบบางคนแบบไม่ยอมไปโรงพยาบาลสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เดือนนี้แนะนำให้ลองไปดู
ไม่ดีนะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะโอกาสที่ไปเจอหมอดีๆหมอเก่งๆมีสูง
แล้วอาการดีขึ้นน่ะ
ใช่ใช่ครับดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้
อืม ค่ะ
ดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้ของชาวราศีกันย์ก็ถือว่าหูพุ่งแรงสุดๆนะครับผมใครที่อยากจะเล่นก็ลองดูลองได้เลยนะครับ
อาจารย์บอกเลยว่าอู้ฟู่
อู้ฟู่เดือนนี้นะครับผมชาวราศีกันย์อู้ฟู่เลยนะครับลองดูครับผมก็ถ้าถูกก็
อืม
อย่าลืมอาจารย์ด้วย
เป็น <chuckles> ร่วมกันโดเนทนะคะไม่เท่าไหร่10-20ค่ะ
ครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับผมก็แนะนำให้ปล่อยปลานะครับผมเดือนนี้ก็ปล่อยปลาเยอะๆครับผมก็จะดีมากๆกับชาวราศีกันย์ครับไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคมีอุปสรรคติดขัดเรื่องการงานเรื่องยอดขายเรื่องอะไรก็ตาม
อืม
ลองปล่อยปลาดูครับแล้วก็
อาจจะไหลลื่นมากขึ้น
จะทำให้ชีวิตไหลลื่นจริงๆนะครับลองดูจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องปล่อยปลาเนี่ยจริงๆก็เห็นมาเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่แบบการงานติดขัดมาหลายเดือนแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงให้การงานมันราบรื่นหรือว่ายอดธุรกิจมันดีขึ้นนะครับผมมาดูดวงกับอาจารย์เนาะอาจารย์ก็ดูแล้วเนี่ยเฮ้ยก็ลองแนะนำให้เขาแบบไปปล่อยปลาดู
ค่ะ ค่ะ ปล่อยปูด้วยค่ะอาจารย์
ปล่อยปูจริงๆก็ปล่อยได้
ปล่อยได้ไหมคะ
ปล่อยได้เหมือนกันคือสัตว์เล็กอะครับปล่อยได้หมดแหละครับปล่อยปลาปล่อยปูหรือว่าจะปล่อยปลาไหลจะปล่อยกบปล่อยอะไรพวกเนี้ยนะครับได้หมดเลย
โอ้ อืม ค่ะ
นี่จะปลาจะเป็นปลาพันธุ์อะไรก็ได้เราก็ดูให้แบบว่าเป็นปลาที่ถูกกับระบบนิเวศในพื้นที่ตรงนั้นนะเนาะ
อืม
จะเป็นปลาของอาจารย์ก็จะแนะนำปล่อยปลาสวาย
ค่ะ ตัวใหญ่จัง <chuckles>
ปลาสวายตัวใหญ่ใช่ลูกเขาก็มี
อาก็จะช่วยให้การงานการเงินเรื่องต่างอะมันไหลดีขึ้น
ใช่ใช่ครับเพราะบางทีไปบางคนปล่อยแล้วเนี่ยโหยอดนั้นเดือนพุ่งเลยก็มีนะปล่อยเสร็จปุ๊บนะ
ค่ะ
ลูกค้าโทรมาซื้อเลย
มือยังจับถังอยู่เลย
มือจับยังจับอยู่เลยก็มีนะครับผม
ต้องไปลองนะคะอย่าลืม
คือปล่อยปุ๊บโทรมาเลยอะโทรมาแล้วก็ปิดได้ประมาณสักโห 4-5 เคสอะวันนั้นอะ ใช่
เลิศมากเพราะฉะนั้นนะคะปล่อยปลาไปวัดอย่าลืมแวะปล่อยปลากันนะคะ
อืม ใช่ครับลองดูบางทีเนี่ยบางทีคนบางคนก็ถูกกับการปล่อยปลานะครับแต่ถ้าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็จะแนะนำเป็นในปล่อยเต่า
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยเต่าพวกนี้ก็จะดีนะครับผมสรุปดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดวงการงานนะครับผมก็คือพุ่งแรงดีมากๆนะครับมีดวงของนารีอุปถัมภ์เข้ามาสูงมากๆเลยนะครับในเดือนนี้แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยให้ทำอะไรกับผู้หญิงเอาไว้นะครับผมผู้หญิงเนี่ยจะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้กับชาวราศีกันย์แต่นะครับผมพยายามหลีกเลี่ยงผู้ชายเอาไว้เพราะผู้ชายจะเป็นตัวที่ขัดขวางชาวราศีกันย์กับความสำเร็จนั่นเองครับในเรื่องของการเงินก็เช่นกันนะครับผมมีดวงนารีอุปถัมภ์แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกันย์อาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับจากได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอิทธิพลไปจนถึงธนาคารก็ด้วยเช่นกันเดือนนี้ถ้าอยากจะกู้เงินซื้อรถซื้อบ้านนะครับสามารถทำได้โอกาสที่จะได้ผ่านมีสูงมากๆแล้วก็ดวงความรักคนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่อยู่แดนไกลต่างถิ่นต่างแดนไปจนถึงคนที่อายุมากกว่านะครับแล้วก็สามารถเข้ามาช่วย
อืม
support การเงินของชาวราศีกันย์ได้ดีต่อมาเนี่ยดวงความรักคนที่มีคู่นะครับผมในเดือนนี้เนี่ยเราต้องพึ่งพาตัวเองเพราะว่าการพึ่งพาแฟนในเดือนนี้อาจจะทำให้เขาผิดคำพูดหรือว่าเขาทำอะไรไม่ค่อยถูกใจเราสักเท่าไหร่นะครับผม
อืม
ต่อมาครับก็จะเป็นสุขภาพในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นรู้สึกว่ามีปัญหาสุขภาพแล้วไม่ได้ไปหาหมอไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลเดือนนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ลองเข้าโรงพยาบาลดูครับผมเพราะว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีกันย์จะได้เจอหมอที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับแล้วก็ถูกต้องชะตากันนะครับทำให้รักษาอาการเจ็บปวดได้ดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็หายได้ต่อมาดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผมใครที่เป็นคอหวยอยากจะเล่นก็เล่นได้แล้วก็การทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับก็อาจารย์แนะนำให้ปล่อยปลาเยอะๆนะครับและจะทำให้ธุรกิจยอดขายดีขึ้นมากๆครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทั้งความรักการเงินนะครับแล้วก็ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่กันทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ